สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเข้าสู่ LisaWay ครับผม เจอกันแต่เช้าเลยนะครับ นี่คือข่าวล่าสุดครับผม เขาบอกว่า Sony Interactive Entertainment ครับ แต่งตั้งลิซ่า lalisa มโนบาลคนนี้ ขึ้นเป็น Global Brand Ambassador ของ PlayStation ครับทุกคน โอ้โห แอดจะบอกว่าตื่นเต้นกับข่าวนี้มากๆนะครับ คือทางด้าน Sony เนี่ยประกาศอย่างเป็นทางการเนอะว่าลิซ่าเนี่ยได้รับการแต่งตั้งให้เป็น Brand Ambassador ระดับโลกคนใหม่ของ PlayStation ซึ่งจะปรากฏตัวในแคมเปญโฆษณาต่างๆด้วย แล้วก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของ PlayStation ในอนาคตด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ พูดถึง Play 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 PlayStation เนี่ยก็มีวี่แววมาตั้งแต่แรกไหม เพราะอย่างใน เอ็ม วี Fuck Up the World นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าน้องก็ถือจอยของ PlayStation ไฟว์ นะครับผม โอ้โห ต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆนะครับ ซึ่งข่าวเนี่ยไปไกลมากๆครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นบน Facebook ครับ บน Twitter ครับ รวมไปถึงบนเว่ยบอนะครับ ก็มีบล็อกเกอร์เกี่ยวกับเกมเมอร์เนี่ยมาโพสต์เรื่องนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Sony เนี่ยยืนยันว่าสัญญาดังกล่าวเนี่ยมันเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ อื้อหือ อ่านแล้วก็ตื่นเต้นจริงๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าลิซ่าเนี่ยจะเป็นหน้าเป็นตาเลยนะครับ เป็นหลักเลยในโฆษณาแล้วก็แคมเปญของ PlayStation นะครับ แล้วก็มีบทบาทในงานอีเวนต์ต่างๆของแบรนด์ด้วยทุกคน ซึ่งการแต่งตั้งครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของ Sony เลยนะครับ ซึ่งในการใช้กระแสแฟนคลับและตอบโจทย์ตลาดเกมเมอร์ระดับโลกนะครับทุกคน บอกเลยว่าอันนี้ตื่นเต้นจริงๆนะครับ เพราะว่าโลกของเกมเมอร์กับโลกของศิลปินเนี่ยแอดไม่ค่อยเห็นโคจรมาเจอกันสักเท่าไหร่นะฮะ เออ เรียกได้ว่าน้อยมากๆ ส่วนใหญ่จะเป็นเกมที่เกี่ยวข้องกับศิลปินซะมากกว่าใช่ไหม อย่างเกม Rock Band อะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่ Rock Band นี่เหมือนจะไม่ใช่ของ Sony นะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเล่นใน เอ่อ ตอนนั้นเล่นในอะไรนะ เอ้ย หรือว่า Sony ก็มีใน พี เอส พี ไม่แน่ใจนะครับ เอาแอดออกไปเรื่องเกมซะงั้นนะ เอาวัยเด็กมาเมาให้ฟังเฉยเลย ก็จะบอกว่าลิซ่าเนี่ยเป็นศิลปินที่น่าสนใจมากๆนะครับ การจับคู่กับแบรนด์เนี่ยเหมือนกับลิซ่าเนี่ยเปิดโลกใหม่อีกแล้วครับทุกคน คือน้องเป็นนักร้อง เป็นศิลปิน เป็นนักแสดง เป็นแฟชั่นไอคอน เป็นนางแบบ เป็นอะไรอีกอะ โอ้โห น้องเป็นหลายอย่างมากเลย เป็นดาราด้วย แล้วตอนนี้คือน้องเป็นแบรนด์เอ็ม แบรนด์เอ็ม ขออภัยตื่นเต้นรัวเยอะไปหน่อย เป็น brand am ของ PlayStation อีก นั้นแปลว่าลิซ่ากับโลกของเกมเมอร์เนี่ยกำลังผนวกเข้ามารวมกันนะฮะ น้องกำลังก้าวเข้าไปสู่โลกใบใหม่อีกแล้วทุกคน โอ้โห เอาเขาไม่อยู่จริงๆนะ คือลิซ่าเนี่ยไปหลายวงการมากๆนะครับ แต่ว่า เออ วงการ collector สะสมโมเดลลาบูบูด้วย เออ เยอะจริงๆ แต่ว่าแอดเนี่ยคาดไม่ถึงเหมือนกันว่าลิซ่าเนี่ยจะไปบุกตลาดเกมนะครับ ซึ่งไปจริงๆครับผม งานนี้บอกเลยว่าตื่นเต้นแน่นอนนะฮะ แล้วก็ ในส่วนของ Sony เนี่ย ปกติเครื่อง PlayStation เนี่ยก็เห็นแย่งกันซื้ออยู่แล้วนะครับ ในตอนที่ออกมาทีแรกนี่คือแบบแย่งกันกดแย่งกันซื้อเลย ไหนมีใครเล่นบ้างบอกแอดหน่อย แอดก็มีอยู่นะ แต่ว่าแอดมีแค่ PlayStation สาม นะครับผม ไปไม่ถึง ห้า นะครับ เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนนะครับนะ เออ ก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นจริงๆนะครับ การได้เห็นลิซ่าร่วมงานกับ Sony ซึ่ง โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบว่า แอดเชื่อว่าคนที่เป็นเกมเมอร์ด้วย แล้วก็เป็นแฟนของน้องด้วยเนี่ย น่าจะเป็นบุคคลที่ฟินที่สุดนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้เห็นแบบอะไรแบบนี้นะ ซึ่งสุดท้ายก็ได้เห็นจนได้นะครับ โอ้โห ตื่นเต้นจริงๆนะครับ ถึงกับต้องมาอัปเดตกันแต่เช้าเลยนะครับนะ อ่ะ ก็เมาให้ฟังกันประมาณนี้นะครับผม วันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับผม ขอให้เป็นวันที่แบบ The Best ยอดเยี่ยมไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีข่าวเกี่ยวกับน้องเนี่ย แอดก็จะมาอัปเดต มาเมาส์ให้ฟังกันแบบนี้นะครับ ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดซับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้แอดขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับผม